สวัสดีครับ ผมหมอไทย แพทย์จีนประจำ QinglongClinic คนทราบไหมครับว่าตอนนี้เนี่ย WHO หรือองค์การอนามัยโลกได้ให้การยอมรับแล้วนะครับว่าศาสตร์การแพทย์แผนจีนหรือการฝังเข็มเนี่ยสามารถรักษาโรคได้จริง การฝังเข็มเนี่ยเป็นศาสตร์อีกแขนงหนึ่งสำหรับคนที่มีอาการปวด แล้วรักษาด้วยวิธีอื่นแล้วยังไม่เห็นผล ซึ่งสามารถทำการรักษาการฝังเข็มเพื่อแก้อาการปวดได้ การฝังเข็มเป็นการรักษาอาการปวด โดยเป็นทางเลือกสำหรับผู้ที่รักษาอาการปวดวิธีการอื่นแล้วยังไม่เห็นผล ซึ่งการฝังเข็มนะครับเป็นการเพิ่มการไหลเวียนของเลือดให้ไปเลี้ยงเฉพาะที่ได้ ทั้งยังสามารถปรับสารเคมีภายในร่างกาย ร่วมกับอวัยวะต่างๆ ให้ทำงานได้สมดุลขึ้น อีกทั้งยังกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันภายในร่างกาย เพื่อกำจัดเหตุปัจจัยที่ทำให้เราเจ็บป่วยได้ด้วย ในส่วนของอาการปวด การฝังเข็มสามารถบรรเทาอาการปวดจากการที่กล้ามเนื้อมีการหดเกร็ง แต่ถ้าจะมองให้เห็นภาพนะครับ ก็ให้คิดว่าอาการปวดเนี่ยก็เหมือนกับเชือกที่ขดเป็นปม การที่หมอฝังเข็มลงไปนะครับ ก็เหมือนกับการที่หมอเนี่ยคลายเชือกที่ขดเป็นปมเนี่ยค่อยๆ คลายทีละนิดทีละนิดซึ่งปมแต่ละคนก็มีไม่เท่ากัน ดังนั้นนะครับ การรักษาในแต่ละคนก็ใช้ระยะเวลาในการรักษาไม่เท่ากันนั่นเอง ยิ่งหากทำควบคู่กับการครอบแก้วแล้ว จะช่วยเสริมประสิทธิภาพในการรักษา การครอบแก้วนะครับจะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด ให้เลือดเนี่ยไปเลี้ยงบริเวณที่มีอาการปวดได้ดีขึ้น ซึ่งทำให้อาการปวดของเรานะครับลดลง เช่น งานช่าง งานเอกสาร งานทันตกรรม ฟังแบบนี้แล้วเป็นไงบ้างครับ การฝังเข็มครอบแก้วไม่ได้น่ากลัวเลยใช่ไหม หากใครนะครับที่มีข้อสงสัยหรือมีปัญหาอะไร สามารถสอบถามได้ที่ใต้คอมเมนต์นี้ หรือแอดไลน์มาได้เลยนะครับ และ EP หน้าหมอจะมาให้ความรู้อะไร โปรดติดตามกันนะครับ วันนี้นะครับโดเรหมอขอตัวลาไปก่อน หากใครชอบนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ เราพบกัน EP หน้า บ๊ายบายครับ